ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการที่ ผมอัดคลิปวันที่ 25 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2563 ครับผมเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นการที่จะไปดูการ เขาเรียกว่าปูกระเบื้องนะครับเนาะปูกระเบื้องที่ อุโบสถหลังเก่าครับผมเนาะ อันนี้ก็คืออุโบสถหลังเก่าครับผม อันนี้ก็คือ ผมกำลังเดินไปอันนี้ดอกไม้ที่ผมปลูกไว้ครับผม อันนู้นที่มองเห็นไกลๆแล้วก็คืออุโบสถหลังเก่าครับผมที่ยกพื้นขึ้นนะครับเนาะที่มีการ ดีด ปกติก็ต่ำๆติดดินนะครับเนาะ ก็ดีดขึ้นอันนี้ก็คือกระเบื้องครับผมเนาะที่ ช่างเขามาปูกระเบื้องเมื่อวานนี้ครับผมเนาะ จากที่ปล่อยไว้นานแล้วทีนี้ก็ คลิปนี้ผมไปถ่ายทีหนึ่งแล้วครับผมเราไปถ่ายแต่ตอนนั้นไปถ่ายรอบอุโบสถ ครับวันนี้ผมก็ขึ้นไปด้านบนนะครับเนาะตอนนี้ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะครับผมจะไปดูการปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องอุโบสถก็ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับนะยังเหลือแต่ข้างๆครับผมตรงนี้รู้สึกจะมืดหน่อยผมยังต้องไปถ่ายด้าน ทิศตะวันตกตรงนี้เป็นด้านทิศตะวันออกครับผมถ่ายคลิปประมาณ4 โมงครับผมเนาะ4 เช้าตอนเช้า4 โมง 4 โมงเช้าครับผม อันนี้ก็คือรอบอุโบสถหลังเก่า ด้านนู้นก็จะเป็น ด้านของ ราหูครับผมเนาะด้านนู้นก็เป็นราหูด้าน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถหลังใหม่อันนู้นก็จะเป็นกุฏิวิหารครับผม ครับอันนี้อยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับเนาะอันนี้คือหลังอุโบสถนะครับหลังอุโบสถนะครับผม ก็จะมาถ่ายอยู่ด้านนี้นะคือ แสงมันไม่ค่อยมีครับผม ผมก็เลยต้องมาเข้ามาถ่ายตรง ด้านหลังครับผม อันนี้ก็คือรายชื่อผู้ที่บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเนาะหลังอุโบสถหลังเก่านะครับเนาะ ครับวันนี้ผมก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับเนาะเข้ามาด้านในด้านหลังนะครับเนาะด้านหลังด้านหน้านู้นผมก็ ถ่ายลงออกมามันมืดครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือช่างกำลังปูกระเบื้องกระเบื้องแผ่นใหญ่มากครับผมแล้วก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ด้านข้าง นิดหน่อยครับผม ครับอันนี้ก็คือมน ฝาผนังครับผมเนาะฝาผนัง ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะการปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆครับ ก็จะทำ หลังจากที่ช่าง ทำ ซุ้มเสมาอุโบสถหลังใหม่ ก็ยังไม่เสร็จดีก็จะมีช่างทำอยู่เรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะมีช่างมาทำอุโบสถหลังเก่า อันนี้ก็จะเป็นฝ้านะครับเนาะฝ้าเพดานที่ใช้ ไม้นะครับเนาะเป็นการ ทาแชลกทาลวดลายย้อมสีสวยงามมากครับผมเนาะ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ด้านใน ในอุโบสถหลังเก่านะครับเนาะหลังนี้สร้างมาต้อง 70-80 ปีมาแล้วครับผมเนาะ 80 87 88 ปีแล้วนะครับเนาะสำหรับอุโบสถหลังนี้สร้างมาก็บูรณะเรื่อยๆครับผมเนาะ สร้าง ตั้งแต่ หลายหลายสมัยแล้วนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือการปูกระเบื้องครับผมเนาะสำหรับช่างผมก็ถ่าย วิธีการทำการปูนะครับ แผ่นใหญ่มากครับผมเนาะกระเบื้องนะแผ่น ใหญ่ ก็ผมก็ถือโอกาสวันนี้วันว่างนะครับเนาะก็ถือโอกาสวันนี้เป็นวันพระวันธรรมสมณะนะครับเนาะ ขึ้น8ค่ำนะครับเนาะวันที่25ขึ้น8ค่ำเดือน11ครับผมเนาะ อีกวันพระหนึ่งก็จะออกพรรษาแล้วนะครับเนาะอีกอาทิตย์หนึ่งก็ จะถึงวันปวารณาออกพรรษาแล้วนะครับ นี่ผมก็มาถ่ายภาพเหตุการณ์ ภายในอุโบสถหลังเก่านะที่ช่าง มาปูกระเบื้องนะครับเนาะหลังจากที่กระเบื้องเสร็จแล้วก็คงจะ ภาพสวยงามครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือการที่อันไหนที่มันไม่ ต้องให้มันแน่นครับผมเราต้องเอา ปูนมายากระเบื้องแผ่นใหญ่ๆลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะจะเป็นตาเป็น นั่นอยู่ครับแล้วก็อันนี้คือการที่ ช่างเขาทำนะครับเนาะคือไม่ให้ร่อนได้เลยนะครับเนาะ คือทำแบบมาตรฐานเลยนะครับก็ถือว่า ทุกขั้นตอนนะครับเนาะในผมก็ถ่าย ตอนทำตอนปูครับผมก็จะทำแบบนี้นะไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆครับผมแต่ละแผ่นก็แผ่นใหญ่มากครับผม อันนี้ก็มันหน้า30-40ประมาณนั้นแล้วหรือหน้า50ก็ไม่รู้ครับผม อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ ที่ผมไปถ่ายทำคลิป ในช่วงประมาณ4 โมงเช้าครับผม4 โมงเช้าก็เห็นว่า เป็นภาพดีๆผมก็เลยถ่ายเก็บไว้นะครับเก็บไว้ว่า ครั้งหนึ่งภายในอุโบสถหลังเก่าหลังนี้นะครับเราก็จะมีการปูกระเบื้องมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเนาะ หลังจากของเก่าก็มาทำให้เป็นใหม่นะครับเนาะเป็นใหม่เป็นแบบสวยงาม นะครับเนาะให้ญาติโยมที่ ขึ้นมาดูขึ้นมาชมก็จะ มีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ว่าจะมีการในอนาคตจะมีการที่ว่าให้ญาติโยมมาลอดนะครับเนาะจะมามีการลอดอุโบสถ หลังเก่านี่ก็จะเป็น ข้างล่างครับผมคลิปก่อนผมก็ถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วครับผมเนาะ ถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมมาถ่ายเป็นครั้งที่สองในการที่ปูกระเบื้อง แล้วก็วันนี้ก็จะมีการถ่าย2ช็อตนะครับมีการที่วันนี้ก็มีการที่ทำรั้ว อีกข้างหนึ่งอยู่ด้านโน้นนะครับเนาะเดี๋ยวจะพอจบจาก ปูกระเบื้องเสร็จเดี๋ยวก็จะได้ไปชมกันนะครับเนาะ ก็ ความยาวสำหรับที่นี้16นาทีครับผมเนาะ16นาที กว่าครับผม ครับอันนี้ก็คือด้านบนนะครับเนาะด้านบนที่เป็น ปูด้วยเขาเรียกว่าอะไร เป็น รูปแบบเหมือนไม้สักนะครับมาใช้สีย้อมแล้วก็ทาลงชะแลกครับผมเนาะดูความสวยงามเนาะจะออกสีแดงๆครับ สวยงามมากครับผมติดกับท้องฟ้าผมมาถ่ายด้านนอกครับผมเนาะ สำหรับรอยกล้องวันนี้ผมถ่ายด้วย GoPro 8 ครับผมเนาะใช้กล้อง GoPro 8 เป็นตัวถ่าย สำหรับการตัดต่อใช้ กล้องของ Samsung Galaxy A71 เป็นตัวตัดต่อ ด้วย KineMaster ครับผมเนาะรู้สึกว่าท้องฟ้าจะสวยมากครับผมเนาะเป็นสีครามสวยมากครับผมเนาะ สำหรับกล้อง GoPro 8 นะครับเนาะที่ผมถ่าย ช่วงประมาณ4 โมงเช้าครับผมเนาะ4 โมงเช้า รู้สึกว่าท้องฟ้าจะสวยมากครับผมสีครามตัดกับสีขาวเป็นปุยฝ้ายครับผมกล้องตัวนี้จะ ถ่ายตัดท้องฟ้าจะสวยมากครับผมเนาะอันนี้ก็คืออุโบสถหลังใหม่ครับผมเนาะ สร้างประมาณเกือบ100 ล้านนะครับหลังนี้ ก็เสร็จไปแล้วยังเหลือแต่ซุ้มเสมาผมก็ถ่ายไปให้ได้ชมไปคลิปหนึ่งแล้ว อันนี้ผมชอบภาพบรรยากาศที่เป็น ท้องฟ้าครับผมเนาะตัดสีครามสวยมากครับผม อันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ สวยมากครับผมสำหรับท้องฟ้าวิจิตรการตาเลยครับเนาะ กล้อง GoPro 8ครับผมเป็นตัวถ่าย ครับด้านนี้ก็คือผมถ่ายออกมาจากด้านทิศตะวันออกด้านนี้ครับผมด้านทิศตะวันออกด้านนู้นก็จะเขากำลังจะทำรั้วนะครับเนาะมีรถแมคโครมาทำรั้วรั้วนี้ก็จะเป็นการที่ว่า เอามีแผ่นมาติดๆเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ตอนนี้ผมก็ถ่ายรอบบริเวณตอนนี้ผมจะลงมาด้านล่างนะครับเนาะ อันนี้ผมอยู่หน้า อุโบสถอยู่หน้าอุโบสถหลังเก่านะครับเนาะอยู่ด้านบน ครับด้านบน เดี๋ยวก็จะลงมาถ่ายภาพบรรยากาศ รอบอุโบสถอีกครั้งครับผมเนาะรอบอุโบสถอีกครั้ง ครับมุมไหนช็อตไหนที่ยังไงผมก็เก็บดูทุกช็อตทุกภาพเลยนะครับนะว่ามันวิจิตรการตาสวยมากครับผม ครับอันนั้นก็คือ ภาพ ด้านโน้นก็จะเป็นศาลาเก่าครับ แสงตอนนี้รู้สึกว่า จะคมมากครับผม ตอนช่วงถ่ายอยู่นี่ก็ถือว่าภาพชัด คมสวยมากครับผมเนาะแต่เวลา ลงเป็นคลิปแล้วจะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมก็ต้องดูกล้องไปด้วยครับผมต้องลองผมก็ลองกล้องด้วยนะครับเนาะเพราะว่าผมถ่ายด้วยกล้อง GoPro 8 นะครับเนาะ GoPro 8 แต่ทีนี้เวลาตัดต่อผมใช้กล้อง Samsung Galaxy A71 นะครับเนาะ เป็นตัวตัดต่อด้วยKineMaster ครับผมเนาะ KineMaster อันนี้ก็ผมก็ลงมาด้านล่างแล้วผมก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับโดยรอบอุโบสถหลังเก่านะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนผมชอบท้องฟ้ามากเลยครับเนาะ ท้องฟ้าเป็นสีครามสวยมากครับเนาะสวยมาก ครับอันนี้ก็คือด้านบนจะเป็นดาดฟ้าด้านลักษณะแบบนี้ครับผมตรงล่างก็จะเป็น ผงแบบนี้สำหรับให้ญาติโยมที่จะมาทำบุญให้ได้รอดกันนะครับเนาะเป็นอุโบสถที่ดีดขึ้นนะครับเนาะ ใช้ดีดขึ้นก็ค่าแรงก็เป็นล้านนะครับในการดีดอุโบสถหลังนี้ขึ้นนะครับเนาะ ดีดปกติระเบียงตัวนั้นก็จะติดดินเลยนะครับเนาะก็ดีดขึ้นไปประมาณ 4-5 เมตรเลยนะครับเนาะ ประมาณ 5 เมตร 5-6 เมตร ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นอีกข้างถนนหนึ่งที่ด้านโน้นก็จะเป็นที่ของวัดนะครับเนาะก็จะมีการทำรั้วนะครับเนาะทำรั้วจะมีโครงการที่จะ ทำพระยืนหรือพระ สมณโคดมรูปยืนปางประทานพรนะครับเนาะอันนี้คือโครงการ อันนี้ก็จะเป็นรั้วกำแพงนะครับเป็นรั้วแบบ มีการตั้งเสาเสร็จก็จะเอาแผ่นซีเมนต์แผ่นรั้วแบบนี้มา ติดตั้งอันนี้ผมก็ถ่ายอยู่ที่กุฏิด้านอีกข้างหนึ่งที่ผมอยู่นะครับเนาะ ผมไม่ได้ข้ามไปถ่ายผมก็ใช้กล้องส่องไปเฉยๆก็จะใช้รถแมคโครเล็กนะครับเนาะรถแมคโครเล็กก็จะดึงแผ่นมาลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับที่ เอามาใส่เป็นล็อกเป็นล็อกก็ตั้งเสา คลิปก่อนผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับเนาะตอนที่เขาเทปูนตอนที่เขามาเจาะขุดมาตั้งเสานะครับเนาะอันนี้ก็ หลังจากเทเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาแผ่น ก็เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับเนาะแผ่นปูนนี่นะครับเนาะเอามาเรียง เอามาใส่จะเป็นล็อกนะครับระหว่างเสาแล้วก็จะเป็นล็อกเป็นร่องนะครับ ก็จะมีการ ใส่กันไปรู้สึกว่าจะง่ายมากครับผม เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากครับสำหรับใครจะทำ รั้วคอนกรีตรั้วแบบไม่ต้องมาก่อปูนไม่ต้องมาก่อมาฉาบอะไรแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นสำเร็จและแข็งแรงดีด้วยครับผมรู้สึกว่าจะแพง หน่อยแต่ก็ถือแข็งแรงครับผมเพราะมันเป็นแผ่น จับวางเป็นล็อกล็อกล็อกเลยครับผม อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมใช้กล้องส่องมาถ่ายนะครับเนาะ อันนี้ก็กล้องอันนี้ด้านทิศตะวันออกครับผมด้านทิศตะวันออก ในการถ่าย
ยกใส่
ทำ
ยกแพงเหรอ
กำแพงนะครับเนาะทำรั้วกำแพง ด้านนู้นจะเป็นวัดนะครับเนาะเป็นวัดอีกที่หนึ่ง สร้างกำแพงล้อมไว้นะครับเนาะจะมีโครงการสร้าง พระพุทธโคดมหรือพระยืนนะครับปางประทานพร
เดียวละเอานิดหน่อยก็ยังดี
เพราะว่าองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยว่าอย่างนั้นอันนี้คือโครงการครับผมเนาะนี่คือโครงการ ก็ทำไปก่อนครับผมเนาะก็ถือว่าที่ตรงนี้ก็ประมาณ
โครงการเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาดันเฉย
5-6 ไร่นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับที่ ตรงนี้ อันนี้คือ หลังจากที่ผมถ่าย การที่ปูกระเบื้องภายในอุโบสถหลังเก่าเสร็จแล้วก็มีเวลาหน่อยผมก็มาถ่ายตรงนี้คือ เอามาตัดต่อ เอามาใส่ด้วยกันเลยครับผมเนาะสำหรับ
นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ในการทำรั้ว
คลิปนี้นานๆก็ได้ออกคลิปทีหนึ่งครับผมเนาะด้านโน้นก็ใส่มาแล้วทำมาแล้วด้านโน้นครับผมเนาะก็เป็นรั้วด้านโน้นก็เป็นถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถ หลังใหม่ครับผม ท้องฟ้าสวยงามมากเลยผมเนาะท้องฟ้าสวยงามมากสีสวยงามมากอันนี้คือกล้อง GoPro 8 GoPro 8เป็นตัวถ่ายนะครับเนาะสวยงามมาก ก็ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ กล้องตัวนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าจะจับได้สวยมากครับ เป็นภาพบรรยากาศที่แดดออกดีมาก เมื่อวานฝนก็ทำท่าจะตกนะครับเนาะทำท่าจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อตอนเย็นก็ เสียงฟ้าร้องอยู่นะครับเนาะแต่ก็ไม่ตก อันนี้คือมุมไกลนะครับเนาะคือมุมไกลที่ผมถ่ายทำที่ มีการทำรั้วแบบสำเร็จครับผม สำเร็จก็คือก่อเสาตั้งจัดระดับเสร็จเรียบร้อยก็ เอาเสามาตั้งเอาปูน เทนะครับเนาะ แล้วก็เอา แผ่นไม่มา วางเรียงกันในตามร่องนะครับก็ถือว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ ปกติจะไม่เคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็นก็ผมก็สนใจมากครับผมถือว่า ง่ายมากทำสำเร็จดีมากครับผมสวยงามครับ สวยงาม ครับอันนั้นก็เสร็จไปหนึ่งช่องแล้วอันนี้ช่องที่สองก็จะทำแบบนี้เรียงต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละช่องละช่องครับผม ครับอันนี้ก็ช่องแรกเสร็จก็ ช่องที่สองต่อไปก็จะเป็นช่อง ที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าง่ายมากครับผมไม่ต้องมาก่ออิฐไม่ต้องมาฉาบไม่ต้องมาทำอะไร สวยงามมากครับผมถึงจะ ราคาแพงไปหน่อยก็สมราคามันนะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรง ปูนทั้งแท่งเลยนะครับผม นะ ก็ ฝังลงไปลึกครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรได้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม